นายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะได้มีการมอบเงินอุดหนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่เขตอำเภอเมืองชลบุรีได้แก่โรงพยาบาลชลบุรีได้รับเงินอุดหนุนจำนวนสองโครงการเป็นเงินจำนวน สิบสี่ล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทโดยมีแพทย์หญิงจิรวรรณอารยพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรีเป็นผู้รับมอบ โรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีได้รับเงินอุดหนุนจำนวนห้าโครงการเป็นจำนวนเงิน ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโดยมีแพทย์หญิงจิตราพรธนบดีนายแพทย์ชำนาญการพิเศษรักษาการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งชลบุรีเป็นผู้รับมอบ และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาได้รับเงินอุดหนุนจำนวนสี่โครงการเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทโดยมีคุณนฤทธิ์คุ้มยาผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นผู้รับมอบซึ่งเป็นการส่งเสริมและยกระดับการสาธารณสุขในจังหวัดชลบุรีรองรับการเติบโตของเมืองเสริมสร้างการบริการด้านสาธารณสุขให้เกิดความเท่าเทียมเสมอภาคและครอบคลุม ทั้งในด้านของสิทธิขั้นพื้นฐานการบริการการรักษาพยาบาลตลอดจนการรักษาป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนในจังหวัดชลบุรี ทางนี้นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรียังได้มอบเสื้อให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมให้กับเขตอำเภอเมืองชลบุรีจำนวน สามพันหกสิบสาม ตัวโดยใช้งบประมาณส่วนตัวนะคะ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกอสมในการปฏิบัติงานสุขภาพชุมชนด้วยความเข้มแข็งอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งก็จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนและการจัดการสุขภาพสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนต่อไปด้วยค่ะ